ผมตั๊กบริบูรณ์ครับ ในชีวิตของผมทำมาแล้วหลายบทบาท ทั้งนักแสดง พิธีกร ตลก และบทบาทใหม่ในวันนี้ นายหน้าประกันภัย ได้ยินคำว่านายหน้าคุณอยากจะกดข้ามเลยใช่ไหมครับ <laughs> เอาเป็นว่านะฮะ ผมขอท้าทุกคนนะครับ เรามาดูชีวิตของผมต่อจากนี้ คุณจะได้รู้จักคำว่านายหน้าประกันภัยมากขึ้น
อันนี้เป็นเอกสารสัญญาของคุณตั๊กนะครับ จากศรีกรุงโบรกเกอร์
ซึ่งก็หมายความว่าต้องเซ็นทั้งหมดเลยเอกสารนี้
ถูกต้องครับผม
สวัสดีค่ะคุณตั๊ก
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปหาเฮียศรีกรุงนะคะ
สวัสดีครับ โอเคครับ
ค่ะ เชิญด้านในค่ะ
สวัสดีครับเฮียศรีกรุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ออฟฟิศใหญ่โตมากๆเลยนะฮะเฮียเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับ 30กว่าปี ตอนนี้เรามีพนักงานอยู่ 400กว่าคน 30 สาขาทั่วประเทศ เรามีนายหน้า 20,000 กว่าคน มีลูกค้า 400,000 กว่าราย
โอ้โห
ปีหนึ่งปีหนึ่งเรามียอดเป็นพันล้านนะครับ ปีที่ผ่านมาเรามียอดขาย 2,300 ล้านครับ ครับ
2,300 ล้าน
ครับ บริษัทเราเติบโตขึ้นทุกปี นายหน้าก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูนะ ตั้งมานี่มา
ครับครับครับ
นี่คือ top sales ของผม ปัจจุบันนี้เนี่ยมีรายได้เดือน400,000กว่านะครับ
โอ้โห รายได้เยอะมากๆเลยนะฮะ
ครับผม
เฮียฮะ มันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยถึงได้เงินเยอะครับเฮีย
ง่ายสิเหมือนไม่ต้องลงทุนเลย เงินค่าสมัคร200 บาทก็เป็นค่าประกันอุบัติเหตุไปในตัวเลยครับ นอกจากได้เงินยังได้ส่วนลดประกัน มีคนคอยเป็นที่ปรึกษาคุณแถมยังมีการอุบัติเหตุให้อีก100,000ครับ
ค่าสมัครหลักร้อย แต่ได้ประกันคุ้มครอง 100,000 บาทด้วย โอ้โห
อยากลองไหมครับคุณตั๊ก
ไม่ต้องลองแล้วฮะ เอาเลยครับเฮีย
สมัครเลยครับ
เชื่อหรือไม่อาชีพประกันเนี่ยนอกจากช่วยเหลือตัวเองสังคมประเทศชาติแล้วเนี่ยระบบ Member Get Member by ศรีกรุง ยังจะช่วยให้ท่านมีโอกาสสร้างรายได้ต่อเนื่อง เสมือนมีบำนาญกินไปตลอดชีพ และเป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานตลอดไป สนใจเพิ่มเพื่อนรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ